เรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับก็คือพระธยานิพุทธอโมฆสิทธิ อโมฆะแปลว่าไม่เคยโมฆะนะครับสิทธิแปลว่าสำเร็จนะครับชื่อของพระองค์แปลว่าความสำเร็จที่ไม่เคยโมฆะเลยนะครับนะเป็นพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะครับเป็นพระพุทธพระธยานิพุทธประจำทิศเหนือนะครับแสดงอภัยมุทรามีผิวสีเขียวแล้วก็ทรงครุฑเป็นพาหนะนะครับนะชื่อเนี่ยสัมพันธ์กับความสำเร็จในอนาคตอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปนะครับว่านะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะครับนะก็จะเป็นความปรารถนาอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนทั่วไปนะครับความสำเร็จนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทยานิพุทธทั้งห้า นะฮะเราได้ความหมายกันหมดแล้วนะครับพระทยานิพุทธไวโรจนะสัมพันธ์กับธรรมะนะพระไวโรจนะพระอักโสภยะสัมพันธ์กับพลังอำนาจนะครับพระรัตนสัมภวะสัมพันธ์กับการประทานทรัพย์สินเงินทองพระอมิตาภะสัมพันธ์กับความตายแล้วก็การหลุดพ้นจากความตายนะครับความเป็นอมตะส่วนพระอโมฆสิทธิสัมพันธ์กับความสำเร็จอันนี้คือ หลักการทางประติมาวิทยาของพระทยานิพุทธทั้งห้านะครับที่เราได้คุยไปหมดแล้วนะครับคราวนี้ถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าองค์นี้จึงสัมพันธ์กับความสำเร็จเพราะพระทยานิพุทธองค์นี้เป็นทยานิพุทธในอนาคตอนาคตทุกคน สมสนใจนะครับมีความปรารถนานะครับเกี่ยวกับความสำเร็จทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นพระทยานิพุทธองค์นี้จึงมีความสัมพันธ์กับความสำเร็จนะครับสิทธิที่แปลว่าความสำเร็จนะครับ นะและในเมื่อพระ มนุษย์สิพุทธองค์ต่อไปคือพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตรซึ่งในคติมาตั้งแต่เถรวาทแล้วเรามักจะปรารถนานะฮะให้เราเนี่ยไปตรัสรู้หรือเราได้รับความสำเร็จนะฮะในอนาคตคือ ในยุคของพระศรีอานด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าองค์นี้จึงถูกสร้างขึ้นนะครับพระพยานิพุทธอโมฆสิทธิจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อสัมพันธ์กับความสำเร็จในอนาคตและสัมพันธ์กับพระศรีอริยเมตไตรหรือพระไมตเตยะผู้ที่จะประทานความสำเร็จในอนาคตด้วยเข้าใจนะครับ พระทยานิพุทธองค์สุดท้ายที่เราจะคุยกันนะครับก็คือพระวัชรสัตว์ซึ่งเป็นทยานิพุทธประจำทิศลึกลับนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าลัทธิตันตระเป็นลัทธิที่สัมพันธ์กับความลึกลับเวลาสอนกันก็ชอบสอนกันระหว่างศิษย์กับอาจารย์โดยวิธีลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะความลึกลับมักจะปรากฏเสมอในลัทธิตันตระและทำให้นะครับเกิดการสร้างพระทยานิพุทธประจำทิศลึกลับขึ้นมานะครับพระทยานิพุทธองค์นี้นะครับมักอยู่ในภาคสามโคกกายคือทรงเครื่องเสมอไม่เคยทรงจีวรนะครับมือขวาถือวัชระอยู่ที่อกไว้ที่อกนี้ไว้ที่อกนี้มือซ้ายถือกระดิ่งนะครับเอาไว้ที่เอวนะครับ นะครับวัชระกับกระดิ่งอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของความกรุณากับปัญญา นะครับนะฮะวัชระแทนความกรุณาหรือแทนเพศชายได้นะกระดิ่งแทนปัญญาหรือแทนเพศหญิงได้ในกรณีที่มองว่าวัชระคือ คือเพศชายนะครับกระดิ่งคือเพศหญิงนะครับนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเองวัชระก็สามารถที่จะแทนความมีพลังอำนาจได้นะครับความมีพลังอำนาจนะครับหรือความมีปัญญาได้ถ้าเทียบว่าวัชระคือสมการของพระอักโสภยะจำได้ไหมครับ นะครับความมีพลังอำนาจก็ได้นะครับนะฮะถ้าในเคสนั้นเนี่ยกระดิ่งจะแทนความกรุณา ทันไหมครับนะวัชระกับกระดิ่งคือสมการมันเทียบเท่ากับสองสิ่งเพื่อการตรัสรู้นะฮะวัชระกับกระดิ่งอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะแทนกรุณาหรือปัญญาได้ในหลายเคสนะครับบางบางบางคัมภีร์จะบอกว่าวัชระแทนกรุณากระดิ่งแทนปัญญาบางคัมภีร์บอกวัชระแทนปัญญากระดิ่งแทนกรุณาก็แล้วแต่คัมภีร์นะครับแต่ขอให้รู้ว่าสองอันเนี่ยเป็นสมการที่สลับกันได้นะครับ พระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์องค์ไหนที่ถือวัชระกับกระดิ่งไว้ในมือนะครับไม่ว่าจะประสานกันที่อกหรือว่าแยกกันก็ขอให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์องค์นั้นมีความสัมพันธ์กับการตรัสรู้โดยฉับพลันนะครับโดยใช้วัชระกับกระดิ่งเป็นเครื่องมือในการบอกว่า สองสิ่งเป็นคุณสมบัติสำหรับการตรัสรู้นะครับวัชระกับกระดิ่งสำหรับพระวัชรสัตว์เนี่ยนะครับจึงไม่ได้มีสมการที่แตกต่างไปจากพระวัชรธรเลยเพียงแต่พระวัชรธรเป็นภาคปรากฏของพระอาทิพุทธนะพระวัชรสัตว์เป็นภาคปรากฏของทยานิพุทธแต่อยู่ในทิศลึกลับทันไหมครับ ครับคราวนี้ต่อมานะครับวัชระวัชรสัตว์เนี่ยปรากฏทั้งในศิลปะทิเบตและก็ศิลปะขอมนะครับแต่แสดงลักษณะเดียวกันนะครับ โอเคคราวนี้อย่างที่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าพระทยานิพุทธทั้งห้านะครับนะฮะที่มีสีต่างๆกันพระไวโรจนะสีขาวอักโสภยะสีน้ำเงินรัตนสัมภาวะสีเหลืองอมิตาภะสีแดงอโมฆสิทธิสีเขียวเนี่ยนะครับพระทยานิพุทธทั้งห้าไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในรูปของ พระพุทธเจ้าที่แสดงมุทราต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในรูปของ ประติมาวิทยาแบบอื่นก็ได้นะครับสามารถที่จะสลับสมการได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษาเนี่ยใช้วิจารณญาณนะครับในการตีความนะฮะพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ในฝ่ายมหายานตันตระโดยเฉพาะตันตระเนี่ยสามารถที่จะสลับกันได้หมดเลยอย่างเช่นภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะ เป็นภาพของพระพุทธเจ้าทั้งห้าไวโรจนะอักโสภยะรัตนสัมภวะ อมิตภะและโมกขสิทธิในสีผิวต่างๆกันตรงกลางเป็นพระไวโรจนะนะผิวสีขาวนะตรงนี้เป็นพระอักโสภยะผิวสีน้ำเงินตรงนี้เป็นพระรัตนสัมภวะผิวสีเหลืองตรงนี้เป็นพระอมิตภะผิวสีแดงและตรงนี้เป็นพระอโมฆสิทธิผิวสีเขียว นะครับแต่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้ากลับอยู่ในรูปของพระวัชรสัตว์นะครับพระหัตถ์ขวาถือวัชระเอาไว้ที่อกพระหัตถ์ซ้ายถือกระดิ่งเอาไว้ที่เอวนะครับนะแต่แสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการซ้อนกันของปฏิมาวิทยาสองอย่างนะครับแต่อยู่ในภาพเดียวกันเข้าใจไหมครับนะฮะอย่างที่ว่าไปว่าขอให้คิดถึงว่าถ้าเราเห็นพระเทพเจ้าอยู่ห้าองค์ประจำที่ทั้งห้ามีผิวสีต่างๆกันตามธยานิพุทธก็รู้เลยว่าเป็นพระธยานิพุทธทั้งห้าแต่สามารถที่จะแสดงออกในรูปอื่นๆได้ นะครับ